ขายของเนี่ยก็คือแข่งกันลดราคา อยู่ไม่ได้ละ
ถ้าแข่งลดราคาคือจบ
จบละ
บอกได้เลยแข่งลดราคาคือจบ จริง ๆ ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ดีมาก แล้วพอยที่พูดมาถูกหมดเลย ถ้าคนเป็นเจ้าของไม่ออกมาทำแบรนด์ไม่ได้ออกมาพูดเอง มันไม่มีน้ำหนัก เป็นโลกเก่ามากเลยคนที่แบบต้องเอาเซลล์มาขาย โคตรโลกเก่า
อืม ซี อี โอ บางคนอะกลัวที่จะออกกล้อง กลัวที่จะพูดขาย
ไอ้ข้อดีของการเป็น branding ตัวผมเองเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ให้กับบริษัทเลย
อืม
คนซื้อเพราะผมคำนี้นะ คนซื้อเพราะเชื่อผม เพราะเขาเชื่อแบรนด์บัณฑิต ผมไม่เคย present สินค้าอะไรที่มันแย่ที่มันห่วย มีการันตีมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเขาซื้อแล้วเขาไม่เคยผิดหวังผมอยู่ได้มาถึงตอนนี้จำคำนี้นะ
อืม
คนซื้อเพราะคุณ
ถ้าตอนนี้คุณยังเป็น ซี อี โอ แต่คุณยังไม่ได้เอาตัวเองออกมาเป็นจุดขาย
ใช่ คุณก็จะเจอพวกการตัดราคาเกินคนอื่นแย่งตัวเซลล์ไปอะไรบ้าบอ มันไม่เคยจบที่ทำโปรแกรมมาให้คนอ่ะ
ตอนนี้คือ Superstar Branding บ๊อบบี้จะ coaching พลังงานให้กับคุณด้วย เพราะบางคนที่ออกกล้องแล้วไม่ถูก
เออ
coaching พลังงาน ไม่มีใครอยากจะมาดูความเหนื่อยของคุณ เทคนิคในการออกกล้องเนี่ยก็ต้องทำให้เขาสบายหูสบายตาและสบายใจมากที่สุด
ใช่
แต่บางคนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวบ๊อบบี้โค้ชให้ เพราะทั้งหมดนี้คือบ๊อบบี้ใช้ประสบการณ์แล้วก็อยู่ข้างๆอาจารย์บัณฑิตอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บเทคนิคทั้งหมดอะเอาไปใส่ให้คุณหยุด
อืม เก่งมากแล้วมีคำจำดีมากแล้ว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 ไปทำจนได้ผลนะ
ค่ะ
สุดยอด
คนที่อยากจะเอาคุณค่าออกมา แล้วก็สุดท้ายแล้วได้เพิ่มยอดขายด้วย ถ้าสนใจติดต่อที่ ไลน์ แอดนะคะ S I K R U B O B B Y น้องทีมงาน Bobby offer ให้
โอเค
ค่ะ